สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็เช่นเดิมสำหรับทุกๆเดือนนะครับเราก็จะมาแนะนำนิตยสาร GB คนรักมีดหัวใจปืนนะครับให้เพื่อนๆได้รู้จักกันว่าเล่มนี้มีอะไรบ้างนะครับหน้าปกเล่มนี้เป็น.357
GB
แมกนัมของสมิธนะครับแล้วก็ เป็น Lion Steel นะครับเล่มนี้ได้คอมเมนต์เลยนะครับเป็นมีดที่ร้านนะครับเป็นครั้งนี้ได้ขึ้นปกด้วย นะครับเนื้อหาด้านในก็เช่นเคยครับในส่วนของ GB ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับมีดและปืนรุ่นต่างๆมีการทดสอบอะไรให้ดูมากมาย เดี๋ยวเปิดให้ดู Lion Steel ดีกว่า Lion Steel นะครับ นี่เนื้อหาของ Lion Steel นะครับว่าคุณสมบัติเป็นยังไงผลิตที่ไหนอะไรยังไงสีสัน colorful มากนะครับหรือถ้าใครเคยดูนะครับสปาร์ตาคัสนะครับ มีอยู่ในหนังเรื่องนี้ด้วย นะครับ ก็เขาก๊อปเขาล้อมานะครับ ในส่วนที่คอลัมน์ที่สำคัญนะครับที่อยากแนะนำในส่วนของ ที่มัลติแคมป์เราได้เป็นคอลัมนิสต์อยู่นะครับก็คือคนกู้ภัยหัวใจอาสานะครับ ครั้งนี้เป็นของ พระตรงเทิดธรรม นะครับอยู่ที่สงขลานะครับก็ให้เกียรติมา ขึ้นหนังสือนะครับมาให้รายละเอียดเพื่อขึ้นคอลัมน์กับเราในครั้งนี้นะครับก็มีรายละเอียดมากมายเพื่อนๆก็หาอ่านกันดูนะครับยังไงก็ขอบคุณคุณอ๋องนะครับ ของมูลนิธินะครับที่เป็นคนให้ข้อมูล ของมูลนิธิให้พวกเราได้เอามาเขียนกันนะครับภายในก็มีเนื้อหามากมายครับเกี่ยวกับมีดและปืนต่างๆมากมาย นะครับก็หาอ่านกันตามแผงหนังสือทั่วไปนะครับหรือถ้าหาไม่ได้ยังไงสอบถามมาที่เรานะครับMultiCamp2010 นะครับเรา สั่งซื้อให้ได้นะครับผม สุดท้ายก็ฝากไว้นะครับฝากไว้กับชุดหมีไม่ใช่ชุดหมีเพื่อนๆรู้แล้วนะครับว่าที่ร้านมีขาย นะครับชุดหมีเรามีขายกันหลากหลายทั้งทุกสีนะครับ ฝากไว้ในช่องทางการสื่อสารนะครับก็เข้ามาเป็นเพื่อนเราในแฟนเพจหรือช่องทางที่ง่ายๆนะครับเข้ามาใน LINE นะครับ ID ของพวกเรา MultiCamp2010 นะครับ search เข้ามาเป็นเพื่อนของพวกเราหรืออยากดูคลิปวิดีโอย้อนหลังนะครับเข้าไปใน YouTube ครับ search คำว่า MultiCamp2010 ดูคลิปวิดีโอย้อนหลังกันได้ นะครับยังไงสนใจรายละเอียดยังไงก็สอบถามกันเข้ามาแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ